วันนี้หลายคนจับตาไปที่การพิจารณาร่างงบประมาณปี หกแปด ด้วยนะคะ วันนี้พิจารณากันในสภาเป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็มีการคาดการณ์กันด้วยว่าจะลงมติวาระสามกันในวันที่ ห้า กันยายนนี้ ทางด้านของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง แล้วก็ในฐานะของรองประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบ หกแปด ก็ชี้แจงเลยนะคะว่ากรรมาธิการเนี่ยได้พิจารณาปรับลดงบประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาทค่ะ เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของประเทศในปัจจุบัน ส่วนแกนนำฝ่ายค้านเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตมาอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างพรรคประชาชนเองเนี่ยก็ระบุเลยว่ารัฐบาลยังคงเลือกที่จะทุ่มเงินทุ่มงบประมาณไปกับเรื่องของ Digital Wallet ซึ่งเป็นนโยบายเรือธงของเพื่อไทยนะคะ จนส่งผลให้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ผ่านมารวมถึงการแก้ปัญหาที่ฐานรากของประเทศเนี่ยถูกมองข้ามไปคราวนี้นอกจากเรื่องของ Digital Wallet แล้วนะคะ นโยบายที่ฝ่ายค้านมักจะตั้งข้อสังเกตแล้วเป็นเรื่องใหญ่ด้วยเนี่ยก็คือเรื่องของการจัดการน้ำที่ผ่านมา และเรื่องของมลพิษสิ่งแวดล้อมต่างๆ ถูกมองว่าถูกลดทอนการให้ความสำคัญกับปัญหาเรื่องนี้ และการแก้ปัญหาก็ไม่สามารถตอบโจทย์ได้นั่นเองนะคะอย่างกรณีหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมน่าจะจำกันได้ก็คือคดีของ วินโพรเสส อันนี้เป็นมหากาพย์มากกว่า สิบ ปีเลยนะคะในช่วงเวลาที่ชาวบ้านเนี่ยเขาต้องต่อสู้กับปัญหาในพื้นที่ก็คือปัญหาที่มลพิษมันไปปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม แต่วันนี้ได้บทสรุปแล้วนะคะ ศาลระยองสั่งให้ วินโพรเสส ชดใช้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านกว่าบาทเพื่อฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ เพราะว่ามีหลักฐานชัดเจน แต่คำถามสำคัญคือตัดสินมาแบบนี้แล้ว แต่เงินที่ต้องได้จากเอกชนเพื่อไปเยียวยาฟื้นฟู ชาวบ้านจะได้รับเงินเยียวยาส่วนนี้จริงหรือไม่ค่ะ ศาลจังหวัดระยองมีคำพิพากษาเมื่อวานนี้นะคะ ให้บริษัทวินโพรเสสจำกัดตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองชดใช้ค่าเสียหายเพื่อฟื้นฟูดินและน้ำที่ปนเปื้อนสิ่งแวดล้อมให้กลับคืนสู่สภาพเดิม ตามคำขอเป็นเงินมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท กรณีที่กรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ไปฟ้องเอาผิดทางแพ่งกับบริษัทวินโพรเสสจำกัดค่ะการฟ้องคดีนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากบริษัทวินโพรเสสจำกัดรับจ้างขนย้ายกากของเสียอุตสาหกรรมจากโรงงานที่เป็นแหล่งผลิตต่างๆ เพื่อดำเนินการบำบัดกำจัด แต่กลับนำมากองเก็บไว้แล้วก็ลักลอบฝังกลบ หรือว่าเททิ้งในกรณีที่เป็นของเหลวด้วยนะคะ ในพื้นที่ของโรงงานและบริเวณใกล้เคียง ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง นับตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังจากมีโรงงานก่อตั้งขึ้นมามันก็เริ่มปรากฏผลกระทบต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมา จนกระทั่งที่คุณผู้ชมเห็นเป็นข่าวคือเกิดเหตุเพลิงไหม้ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา บทสรุปก็คือว่าที่นี่เป็นแหล่งก่อกำเนิดของการรั่วไหลและแพร่กระจายของมลพิษ สู่บ่อน้ำของชาวบ้านและแหล่งน้ำสาธารณะด้วยค่ะก่อให้เกิดการปนเปื้อนในดิน น้ำใต้ดิน เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นสาเหตุให้พื้นที่การเกษตรบริเวณนั้นต้องเสียหาย ถือว่าเป็นการเข้าข่ายการกระทำความผิดมาตรา เก้าสิบหก และมาตรา เก้าสิบเจ็ด ของพรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินะคะ จนถึงวันนี้ค่ะต้องบอกว่า สี่ เดือนแล้วนับจากวันที่มีไฟไหม้ที่วินโพรเสสก็คือวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา ท่ามกลางความกังวลความห่วงใยของชาวบ้าน ว่าจะมีใครมาแก้ปัญหาให้เป็นรูปธรรมได้บ้างนะคะ วันนี้ทีมข่าวของเราคุณออนอุสาพรหมออสผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านหนองพวาจังหวัดระยองไปดูว่าชาวบ้านที่นั่นรับมือเรื่องนี้กันอย่างไร และมีการแก้ปัญหาคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ คุณออนอุสาเชิญค่ะ
ค่ะคุณบุษรินคะอย่างตอนนี้นะคะดิฉันเนี่ยยืนอยู่บนที่คันดินนะคะซึ่งสร้างขึ้นหลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อสี่เดือนก่อนค่ะซึ่งสร้างขึ้นมานะคะเพื่อที่จะป้องกันค่ะหลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้บริษัทวินโพรเสสซึ่งด้านซ้ายมือของดิฉันนี้นะคะจะเป็นบ่อรับน้ำซึ่งเป็นน้ำเนี่ยที่ปนเปื้อนสารพิษค่ะส่วนด้านขวานะคะจะพามาดูค่ะตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่รองรับน้ำนะคะซึ่งเป็นสวนยางพาราของลุงเทียบสมานมิตรนะคะซึ่งช่วงนี้เนี่ยนะคะก็จะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะจุดนี้ก็เลยกลายเป็นจุดที่ชาวบ้านเนี่ยต้องคอยมาเฝ้าระวังค่ะเนื่องจากว่าอาจจะมีน้ำจากภายในโรงงานเนี่ยรั่วไหลเข้ามาในพื้นที่ภายนอกหรือไม่ค่ะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะต้องยอมรับว่าส่งผลกระทบต่อทั้งสุขภาพของชาวบ้านในพื้นที่สุขภาพใจรวมทั้งปากท้องค่ะเนื่องจากว่าชาวบ้านหลายคนไม่สามารถปลูกพืชผลได้เนื่องจากว่ากังวลเรื่องความเป็นมลพิษของน้ำแล้วก็แหล่งน้ำในดินนั่นเองนะคะ ค่ะอย่างช่วงเมื่อวานนี้นะคะที่ศาลจังหวัดระยองค่ะได้มีคำพิพากษาออกมาในคดีแพ่งนะคะให้บริษัทวินโพรเสสเนี่ยจ่ายเงินชดเชยฟื้นฟูกรณีที่กรมควบคุมมลพิษนะคะได้ฟ้องคดีแพ่งจำนวน หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านบาทค่ะชาวบ้านบอกว่ากรณีนี้เนี่ยไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เงินค่ะเพราะว่าชาวบ้านเองเขาก็เคยมีการฟ้องร้องคดีแพ่งเช่นกันค่ะโดยรวมตัวกันนะคะสิบห้ารายค่ะฟ้องร้องเป็นจำนวนเงินยี่สิบล้านบาทค่ะอย่างของลุงเทียบเองเนี่ยบอกว่าห้าล้านบาทแต่ว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังไม่เคยได้รับเงินสักบาทเลยค่ะ แม้ว่ากรมบังคับคดีนะคะจะสืบทรัพย์ก็พบว่าบริษัทเนี่ยไม่มีทรัพย์สินที่สามารถนำไปขายทอดตลาดแล้วก็นำเงินมาเยียวยาชาวบ้านไปฟังเสียงลุงเทียบกันดูค่ะ
เนี่ยมันยากมันถือว่ายากมากเลยนะนี่ก็อยากจะถามผู้ที่เกี่ยวข้องว่า เพราะว่าชาวบ้านนะอยากรู้ว่าเมื่อไรจะเข้ามาฟื้นฟูใช้เวลานานขนาดไหนคือชาวบ้านนะหวัง แล้วก็คอย แล้วแต่ ใช่แล้วก็ฝนก็ตก ชาวบ้านก็อยากรู้ว่าการฟื้นฟูจะเริ่มต้นเมื่อไหร่หนึ่งปีสองปีสามปีหรือกี่ปีแต่เรื่องเงินเยียวยาเนี่ยเรื่องเงินฟื้นฟูเนี่ยบางทีกังวลมาก เพราะว่าครั้งที่แล้วเทียบฟ้องกับชาวบ้านเนี่ย ยี่สิบล้านก็ยังไม่มีจ่ายเลยแล้วนี่พันเจ็ดร้อยล้านเนี่ยมันมันน่ากังวล
ค่ะอย่างที่ชาวบ้านบอกไปนะคะสิ่งที่เขากังวลมากที่สุดคือมาตรการแนวทางและการเยียวยามลพิษจากพื้นที่ในพื้นที่ตำบลบางบุตรเนี่ยนะคะบ้านหนองพวาบริเวณนี้เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เกิดเหตุสี่เดือนผ่านไปแล้วก็ยังไม่มีการแก้ไขปัญหาหรือว่าขนย้ายสารเคมีนะคะซึ่งสิ่งสำคัญนั่นก็คืออลูมิเนียมดรอสนะคะที่ตอนนี้เนี่ยชาวบ้านบอกว่ายังคงเก็บกักไว้ที่เดิมค่ะมีเพียงกดกัดแก้วเท่านั้นนะคะที่ขนย้ายออกไปค่ะซึ่งเรื่องที่สำคัญที่สุดในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ก็คือเรื่องงบประมาณนั่นเองค่ะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเรามีเงินอยู่เพียง สี่จุดเก้า ล้านบาทค่ะเป็นเงินที่บริษัทเนี่ยเอาไปวางไว้ที่ศาลซึ่งศาลเนี่ยได้มอบคำสั่งนะคะมีคำสั่งมอบให้กรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยนำไปจัดการแก้ไขปัญหานี้กรมโรงงานอุตสาหกรรมเองก็บอกว่าได้ของบกลางไปซึ่งตอนนี้ชาวบ้านก็เลยบอกว่าอยากจะ อ้อนวอนนะคะให้ผู้ที่มีอำนาจค่ะในการอนุมัติงบเนี่ยเห็นใจชาวบ้านแล้วก็อนุมัติงบในส่วนนี้เพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาในพื้นที่หนองพวาค่ะไปฟังเสียงคุณสนิทกันดูค่ะ
คิดว่าคงจะอาจจะได้บ้างหรือยังไงเนี่ยต้องรอรัฐมนตรีชุดใหม่หรือ เอ่อ ทีมงานชุดใหม่ๆของทาง ไม่ว่าจะเป็นกรมโรงงานหรือรัฐมนตรีกระทรวงอุดอะไรเงี้ยคือเรา เราอยากให้ ผู้นำ เหล่านี้ เห็นใจชาวบ้าน ที่เราได้รับผลกระทบมานาน เป็นร่วมสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าความคาดหวังของชาวบ้านตอนนี้คือผู้ที่จะมีอำนาจในการบริหารหลังจากนี้ค่ะโดยเฉพาะบุคคลสำคัญเลยนะคะอย่างอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมคนใหม่ที่จะมารับตำแหน่งแทนอธิบดีคนเก่าที่กำลังจะเกษียณอายุราชการในสิ้นเดือนนี้ค่ะรวมทั้งรัฐมนตรีนะคะในกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะซึ่งเป็นสองกระทรวงสำคัญเลยนะคะที่จะมีบทบาทในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหามลพิษและยืนอยู่เคียงข้างชาวบ้านต่อไปหรือไม่คะคุณบุษรินคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณออนอุสาด้วยนะคะ นี่แหละค่ะเป็นประเด็นใหญ่เลยนะคะ อย่างเคสของคุณลุงเนี่ยเราก็เห็นต่อเนื่องจริงๆนะสำหรับลุงเทียบเนี่ยเห็นกันมาหลายปีแล้วหน้าสื่อนะคะคุณผู้ชมแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาด้วยนะคะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก ชาวบ้านได้รับผลกระทบเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องค่ะ วันนี้เราคงต้องสอบถามรายละเอียดกันต่อสำหรับที่คุณอนุสาทิ้งคำถามไว้ว่าแล้วงบเยียวยาเหล่านี้ล่ะจะถึงมือชาวบ้านจริงไหมการแก้ปัญหานี้ควรจะทำอย่างไรงบประมาณปี หกแปด ที่กำลังพิจารณากันอยู่นั้นมีส่วนสำคัญด้วยไหมนะคะวันนี้สอบถามพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับคุณเพ็ญโฉมแซ่ตั้งผู้อำนวยการมูลนิธิบูรณะนิเวศซึ่งเป็นหน่วยงานที่เฝ้าระวังติดตามปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอดรวมถึงเป็นหน่วยงานสำคัญนะคะที่ให้ข้อมูลกับหน่วยงานภาครัฐและประชาชนด้วยตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะคุณเพ็ญโฉมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเพ็ญโฉมคะถ้าเรามองสถานการณ์ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาจริงๆแล้วมีคดีด้านสิ่งแวดล้อมแบบนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีชนะกันหลายคดีด้วยแบบนี้ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีของประเทศไทยหรือไม่คะ
เอ่อถ้าถ้าจะมองว่าเป็นพัฒนาการที่ดีก็อาจจะพูดได้ยากคือแต่ว่าสิ่งที่สะท้อนให้เห็นก็คือว่า เอ่อปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากมลพิษและสารอันตรายต่างๆเนี่ยมันมีเพิ่มมันมีเยอะจริงๆนะคะ
อืม ค่ะ
อย่างที่สองก็คือว่าเป็นแนวโน้มที่ทำให้เราเห็นว่ามีการเริ่มบังคับใช้กฎหมายทางสิ่งแวดล้อมหรือว่ามีการใช้กระบวนการยุติธรรมเข้ามาแก้ไขปัญหามากขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นสัญญาณ
อืม
ถ้าถ้ามองในด้านหนึ่งนะคะอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีอย่างหนึ่งว่า ประเทศไทยเริ่มที่จะมีการ ใช้กฎหมายสิ่งแวดล้อมเพื่อเอาผิดกับผู้ก่อมลพิษหรือผู้ที่กระทำผิด จริงจังมากขึ้นค่ะ
ค่ะจากคำตัดสินเนี่ยก็มีการให้ชดใช้เงินเยียวยาด้วยจากเมื่อสักครู่นี้ที่ฟังรายละเอียดไปเนี่ยนะคะก็มีการตั้งงบไว้ สี่จุดเก้า ล้านบาทแต่ว่ามีการตัดสินออกมาให้ชดเชย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทจำนวนค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ จากคำตัดสินที่เราเห็นเนี่ยค่ะมูลค่าที่ต้องชดเชยมากขนาดนี้ชาวบ้านเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับเงินชดเชยจากเอกชนจริงๆหรือเปล่าคะ
คือความหวังที่ชาวบ้านจะรับเงินเยียวยาหรือชดใช้ ชดเชยจากเอกชนผู้กระทำผิดอันเนี้ย ก็ยังพูดได้ยากอยู่ค่ะเนื่องจากว่าทางบริษัทเองเนี่ยได้ได้ แสดงตนมาตั้งนานแล้วนะคะว่า เขาไม่มีเงิน
ค่ะ
ในบัญชีของเขานี่เงินเป็นศูนย์นะคะ
อืม
เขาล้มละลายอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ศาลจะพิพากษาให้จำเลยต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชาวบ้าน เป็นเงิน ยี่สิบล้านเศษเนี่ยมันยังไม่มีแววนะคะทีนี้กรณีที่เมื่อวานศาลจังหวัดระยองได้มีคำพิพากษาอีกคดีหนึ่งซึ่งเป็นคดีที่กรมควบคุมมลพิษหรือในฐานะของหน่วยงานราชการ ฟ้องเรียกค่าเสียหายจากเอกชนรายเดียวกันนี้เนี่ย และศาลได้มีคำพิพากษาให้ เอกชนรายนี้ต้องจ่ายค่าฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมที่เสียหายไปจากการประกอบกิจการของตนเองถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าล้านนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเงินที่ก้อนใหญ่กว่ามาก
อืม
คำถามที่ทุกคนถามตามมาเลยก็คือว่ามีเงินหรือนะคะหรือเอาเงินจากที่ไหนมานะคะ
ค่ะ
ทั้งทั้งที่เงินที่จะต้องจ่ายให้ชุมชน ยี่สิบ ล้านเขายังไม่มีนะคะ ทีนี้ประเด็นเนี้ยมันเป็นมันเป็นโจทย์ใหญ่มากที่หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องขบคิดกันอยู่นะคะแล้วก็พยายามหาทางที่จะแก้ไข ประเด็นลักษณะแบบนี้เนี่ยไม่ให้มันเกิดขึ้นในในวันข้างหน้านะคะ ทีนี้จะแก้ไขตรงนี้ได้เนี่ยเอ่อถ้ามองในระยะยาวก็คือการต้องไปแก้กฎหมายนะคะซึ่งกำลังทำอยู่นะคะแต่ในในเฉพาะหน้านี้สำหรับเคสนี้กรณีนี้เนี่ย
อือฮึ
เอ่อทางบริษัท วินโพรเสสเองเนี่ยหรือ ร่วมกับบริษัทเอกไทยนะคะซึ่งสองบริษัทนี้จะทำผิดคล้ายๆกัน ในหลายจังหวัดแล้วก็มีเจ้าของรายเดียวกันนะคะมันทำให้กลายเป็นคดีอาชญากรรมสิ่งแวดล้อมครั้งครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่
อืม
ทำให้ต้องมีการ เชิญสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้ามาช่วยดำเนินการในการรวบรวมข้อมูลหลักฐานแล้วก็สอบสวนคดีนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาสองชุดรวมแล้วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่ารายนะคะเป็นเป็นเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้ามารวบรวมหลักฐานทีนี้ทำไมต้องทำถึงขั้นนี้ด้วยความที่ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเยอะมากนะคะและเป็นความผิดที่อุกฉกรรจ์นะคะเอ่อเอ่อในขณะที่จำเลยเองเนี่ยไม่ได้บอกยืนยันว่าไม่มีเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เราจะเห็นว่าจำเลยที่ผ่านมาจำเลยไม่เดือดร้อนอะไรในการดำเนินชีวิตนั่นหมายถึงว่าจำเลยน่าจะมีทรัพย์สินอยู่นะคะเอ่อแต่ว่าจะอยู่ที่ไหนอย่างไรเนี่ยเป็นเรื่องที่กฎหมายสิ่งแวดล้อมกฎหมายโรงงานกฎหมายวัตถุอันตรายไม่สามารถที่จะสืบสาวไปได้ ทำให้ต้องอาศัยหน่วยงานอย่างกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็อาศัยกฎหมายอื่นที่จะเข้ามาตรวจสอบในเรื่องนี้ซึ่งมีความเป็นไปได้นะคะว่าเรื่องนี้เนี่ย จะเลยไปถึงเรื่องของการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของ
อืม
เอกชนรายนี้นะคะ หากว่ามีการตรวจสอบไปถึงตรงนั้นนะคะแล้วก็พบว่าเอกชนรายนี้ยังมีทรัพย์สินอยู่ มีงบประมาณหรือมีทุนอยู่ในส่วนใดก็ตามอาจจะนำไปสู่การยึดทรัพย์ริบทรัพย์มาเพื่อนำมาใช้ในการจ่ายเป็นค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อชุมชน
อืม
ยี่สิบ ล้านบาทเศษนะคะตามคำพิพากษาของศาลแพ่ง แล้วก็ในเรื่องของการเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อสาธารณะที่เป็นความรับผิดชอบของหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นกรมโรงงานอุตสาหกรรมก็ดีกรมควบคุมมลพิษก็ดีนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อค่ะ
แล้วใน ค่ะ และอีกด้านหนึ่งล่ะคะ ตอนนี้มีบรรยากาศของการถกงบประมาณปี หกแปด ด้วย ส่วนนี้จะมีโอกาสไหมที่ภาครัฐจะทุ่มงบประมาณเพื่อแก้ปัญหา แล้วก็ช่วยเยียวยาในพื้นที่ที่กำลังเป็นปัญหาหรือเป็นคดีคล้ายๆ วินโพรเสส แบบนี้ เอ่อ ใน ในระยะยาวเนี่ยควรที่จะมีการเน้นย้ำเรื่องของการจัดสรรงบประมาณส่วนนี้มากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะคือคือจริงๆต้องยอมรับว่า ทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมเองเนี่ยได้มีการทำงบนะคะขอขอเสนองบกลางจากรัฐบาล มาใช้ในการที่จะแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นการขนย้ายกากอันตรายที่อยู่ภายในพื้นที่โรงงานไปจัดการให้ถูกต้อง
ค่ะ
การสำรวจดูว่าการลักลอบฝังกากลงใต้ดินเนี่ยกินพื้นที่ขนาดไหนและมีปริมาณเท่าไหร่เพื่อจะได้พิจารณาว่าจะขุดขึ้นมาดำเนินการให้ถูกต้องหรือว่าจะดำเนินการอย่างไรเพื่อให้ปลอดภัยต่อพื้นที่ซึ่งงบตรงนี้เนี่ยที่ทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมขอของงบกลางไป สามร้อยกว่าล้านนะคะ
ค่ะ
เราก็คิดว่าอยากให้รัฐบาลให้ความสำคัญนะคะกับเรื่องนี้เนื่องจากว่า ทุกหน่วยงานที่เข้ามาตรวจสอบก็ยืนยันนะคะและจริงทางทางพรรครัฐบาลเองก็ได้ลงมาดูเรื่องนี้นะคะแล้วก็ เห็นว่าเป็นเรื่องที่สำคัญต้องมีการแก้ไขทีนี้ก็จะอยู่ที่ตอนนี้ก็อยู่ตรงที่ว่ากระทรวงอุตสาหกรรมจะนำงบกลางที่เออจะจะนำข้อเสนอในการของงบกลางที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมได้ทำเรื่องขอไปเนี่ย เข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ไหมและเมื่อไหร่
อืม
นะคะอันนี้เป็นความหวังว่าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะพิจารณาอนุมัติงบตรงนี้ให้
อืม
ทางหน่วยงานนำมาใช้ดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาหากว่าไม่มีการดำเนินการโดยเร็วเราก็กลัวว่าปัญหามันจะบานปลายแล้วก็จะทำให้มันมีความเสี่ยงมากขึ้น
ค่ะ
ต่อประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นะคะ
ค่ะ เอาละค่ะ ชัดเจนนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณเพ็ญโฉมด้วยนะคะ ที่มาร่วมวิเคราะห์สถานการณ์เรื่องสิ่งแวดล้อมกับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ นั่นก็คือสิ่งที่คุณเพ็ญโฉมแซ่ตั้งนะคะ ผอ.มูลนิธิบูรณานิเวศได้วิเคราะห์เอาไว้นะคะ คุณผู้ชมก็ยังคงต้องจับตากันอยู่ทั้งเรื่องของการจะเสนองบเหล่านี้ไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยพิจารณาไหมงบประมาณของภาครัฐก็มีส่วนสำคัญในการฟื้นฟูเยียวยา ในขณะที่เรื่องของเงินเยียวยาจากภาคเอกชน ก็จะเห็นแล้วว่ามีหลายหน่วยงานที่ร่วมกันตรวจสอบอยู่มีตำรวจด้วยนะคะ ตรวจสอบเส้นทางของการเงิน เพราะนี่ถือเป็นอาชญากรรมด้านสิ่งแวดล้อมอย่างที่คุณเพ็ญโฉมได้เล่าข้อมูลให้เราฟังนะคะ ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อด้วย การชนะคดีด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นทิศทางบวกมากขึ้น แต่กระบวนการเรื่องของเงินอย่างที่เห็นไปแล้วมันยังมีช่องว่างช่องโหว่ยังมีข้อจำกัดอีกนะคะ ที่ผู้กระทำความผิดเนี่ยยังไม่สามารถจ่ายเงินชดเชยให้กับผู้เสียหายได้ ก็เลยมีข้อเสนอค่ะว่าน่าจะมีกองทุนขึ้นมาสำหรับเรื่องของการจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมโดยตรง แต่กองทุนในลักษณะนี้ในบ้านเราเนี่ยแทบจะยังไม่เคยมีเลยนะคะ ภาคประชาชนเนี่ยพยายามผลักดันนะคะคุณผู้ชมกองทุนฟื้นฟูเยียวยาสิ่งแวดล้อมมานานแล้วค่ะ แต่ก็ไม่สำเร็จสักทีหนึ่ง อย่างกองทุนสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่แล้วในพรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ แต่นิยามและการใช้เงินตามวัตถุประสงค์ก็ไม่เข้าข่าย เพราะจะเน้นใช้เพื่อป้องกันส่งเสริมมากกว่า รวมไปถึงที่มาของเงินด้วยนะคะ ในขณะที่อีกฉบับหนึ่งคือร่างพรบโรงงานค่ะซึ่งอยู่ระหว่างการแก้ไขปรับปรุงโดยผู้ตรวจการแผ่นดินเสนอให้มีการวางหลักประกันสำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการประกอบกิจการโรงงานอุตสาหกรรมควบคู่ไปกับการจัดตั้งกองทุนขึ้นมาเพื่อเยียวยาผลกระทบที่เกิดจากการประกอบกิจการของโรงงานอุตสาหกรรมโดยเงินจะได้มาจากผู้ก่อมลพิษผู้กระทำผิดโดยตรงและอุดหนุนจากภาครัฐและเอกชนบางส่วนค่ะและฉบับสุดท้ายที่ดูเหมือนจะผลักดันเรื่องนี้เช่นกันก็คือร่างพรบอากาศสะอาดนะคะที่คณะกรรมาธิการวิสามัญของสภากำลังพิจารณารายมาตรากันอยู่หลักการก็คือการจัดตั้งกองทุนขึ้นมาเพื่อเยียวยาฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมโดยเก็บจากผู้ก่อมลพิษโดยตรงรวมถึงหน้าตาของกองทุนก็จะเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการคุ้มครองฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมจะวัตถุประสงค์ตามนี้หรือไม่เนี่ยก็อาจจะต้องจับตากันดูกันยาวๆด้วยนะคะ